โดบยามาเนี่ยคือความต้านทานเขาต้องดี
โอ้ อ๋อ
คือมวย
มัน
อ๋อ
ที่โดบ
คือโดบอ่ะ
ใช่ใช่
ยามา
ไม่รู้
ใช่ใช่
เนี่ยมัน
ไม่รู้
ใช่
ต้านทานต้องดี
มาตรวจเจอสารตอนหลังครับอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
ความหนักมีแล้วร่างกายคนเราถ้าสามสิบกว่ามันก็ต้องมีต้องมีผุยบ้างอะไร โอ้ แล้วพ้นแล้ว ไฟนี้ครับไฟนี้แน่นอน โบนัสแตกแน่นอน
มาขึ้นเลยได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เสริมมาเอาเลยเอาเลย ขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมือเฮ้ยเฮ้ยสิเดนเฮ้ยเฮ้ยดี
อู้ดูร่างกายสกลมไปแน่นอนสกลมไปนะอู้ สกลมไปหน่อยให้ความผิวหน่อยโอ้ทองพูนไฟนี้ตั้งใจมากครับ
อัปเปอร์คัตซ้ายสามสี่ฮุกซ้ายหนึ่ง
สวย speed มันเร็วกว่านี้แน่ทองพูน speed เร็วกว่านี้หน่อยฝืนหน่อย หนักได้อยู่เร็วกว่านี้หน่อย สวยหายใจเงี้ย
เยี่ยม
อาจารย์ครับเป็นไงร่างกายทองพูนครับผมอาจารย์
ก็โอเคครับ
โอเคเนาะไฟนี้ต้องเสริมหมัด
หนักมาก
หมัดกับความเร็วหน่อย
ใช่ใช่
ต้องมีลวดความเร็วหน่อย
คือถ้าถึงตัวได้ตรงนี้นะต่อยลง
เราต้องเพิ่มความเร็วหน่อยเนาะอาจารย์ไฟนี้เนาะ
ครับ ครับครับผม
วันที่เราเราอาจจะช้าไปหน่อย
คราวที่แล้วนี่คือเราที่เราต่อยเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าพลาดนะ
เราพลาด เลยครับ
คือเขาโดบยามาโดบยามาเนี่ยคือความต้านทานเขาต้องดี
โอ้ อ๋อ
คือมวย
มัน
อ๋อ
ที่โดบ
คือโดบอ่ะ
ใช่ใช่
ยามา
ไม่รู้
ใช่ใช่
เนี่ยมัน
ไม่รู้
ใช่
ต้านทานต้องดี
มาตรวจเจอสารตอนหลังครับอาจารย์เนาะ
ใช่คือพอว่าไปตรวจแล้วตรงนี้คือ
อ๋อ ถึงว่าเขาแข็งมากเนาะอาจารย์
ผลแพ้ผลชนะมันไม่มีแล้ว
อ๋อ ผมก็เพิ่งรู้ได้รู้
ก็เท่าเท่ากับว่าเหมือนเหมือนเริ่มใหม่
เรื่องใหม่
อ๋อคือว่าอาจารย์คือว่าแบบพอกินยาโดบมันแข็งแรงกว่าเดิมใช่ไหมครับ
มันคือความต้านทานเนี่ยมันต้องดีกว่า
อ๋อ
ไอ้พวกที่ฉีดเซลลอยอะไรเข้าไปเนี่ยความต้านทานเนี่ยมันกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทนได้
อ๋อครับผมอาจารย์เพิ่งรู้ครับขอบคุณครับอาจารย์ปุ๋ยครับนี่
เป็นอย่างนั้น ครับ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 
อาจารย์ปุ๋ยนะครับ
แล้วร่างกายทองพูนเป็นไงครับอาจารย์โอเคนะ
ตรงนี้โอเคครับ เนื้อตัวดีมาก
เสริมให้หน่อยเสริมให้หน่อยพระอาจารย์ชายเสริมให้หน่อยเลย เพิ่มความเร็วให้หน่อย
เราก็ต้องตั้งใจอ่ะ ครับครับครับ
อะไรมันวะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอ่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกับแชมป์โลกแล้วหน่อย
สูงมาก สูงมากแต่ต้องผิดเลยนะครับต้องต้องพูด
เออ
คือคู่ชกเนี่ย
ทองพูนจะซ่าอะไรเออออกหลายอย่างออกหลายอย่างไปทองพูน
คือถ้าโดนก็คือลงเราประมาทไม่ได้นะครับคือเรา เราการป้องกันตัวต้องดี
เขามีลูกลูกอะไรที่น่ากลัว
ลูกที่น่ากลัวก็คือความ นะเข้าออกไป มันจะคล้ายๆ
เออขาหน้าแล้วต่อยเลยได้ป่ะเขี่ยขาหน้าแล้วต่อยเลยนอนนอนปึ๊กปึ๊กเออ ก็เสริมให้หลายอย่างครับเป็นการถ่ายเสริมความเร็ว ปึ๊ก เสริมความหนักมีแล้วครับหนักหนักมากทองพูน วันที่สิบเจ็ดนี้นะครับสิบเจ็ดนี้รายการวันใหญ่นะครับ วันเสาร์นะครับ ตรงกับวันเสาร์ฝากกำลังใจให้ทองพูนด้วยครับ สิบเจ็ดนี้ขอให้โบนัสแตกครับผม หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทโบนัสใหญ่แตกก้าวหน้า ตั้งใจมากครับไฟนี้ตั้งใจมาก เออ แม่งโดนนักหน่อยเด้อโบนัสแตกแน่นอนครับ
คุณแม่งสวย
เนาะร่างกายเนาะ
อืม
ร่างกายดีไหม แต่ก็ตอนเรายี่สิบสี่ห้าก็ประมาณนี้ละยี่สิบห้าเออยี่สิบห้า
พี่ลองประมาณใช่เราประมาณนี้แหละ
เนาะร่างกายคนเราเนาะ
ไม่ได้แล้วตอนนี้เราสาม
ถ้าสามสิบกว่ามันก็ต้องมี
สามสิบกว่า
ต้องมีผุยบ้างแหละ
ดูพี่หลองเมื่อก่อนดิโอ้โหกล้าม
ใช่ซ้อมซ้อมเจ็ดแปดวันก็ร่างกายเปี้ยเลย
เออ ต่อให้เราไปกินอะไรมาร่างกายกลับมาเหมือนเดิมแป๊บเดียวทุกวันเนี้ย
ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็สามสิบกว่าไม่อ้วนเลยเนี่ย
ทุกวันนี้กินอะไรแป๊บเดียวก็อ้วน
พองขึ้นมาใช่ไหม เออ